ใครที่กำลังมองหาร้านไก่ตันคุณภาพราคาถูกแนะนำร้าน Bajodshop เป็นร้านของพี่เองนะครับผมนะน้องๆครับและทางร้านยังมีบริการไก่ตันพร้อมเผาแถมยังมีกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียงหนึ่งบาทเท่านั้นและแถมทางร้านยังมีบริการส่งเพชร map Pet Simulator ราคาถูกอีกด้วยหากใครสนใจนะครับผมนะฮะสามารถกดคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมนะน้องๆในคลิปวิดีโอนี้ผมนะเรามีโค้ดใหม่มาแจกกันด้วยนะครับผมนะฮะกับทางด้านของเกม Anime Fighter Simulator นะครับผมนะฮะเป็นเกมที่ตายไปแล้วแต่ดูเหมือนว่าจะชุบชีวิตขึ้นมาได้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าเกมนี้ผมนะหลังจากชุบชีวิตขึ้นมาแล้วนะครับผมนะฮะจะมีการพัฒนาไปเช่นทางใดนะครับผมนะหรือว่าจะดีมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายให้ฟังในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมนะฮะอันดับแรกเลยสำหรับใครที่อยากได้โค้ดนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้ description ก็แล้วกันนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่อยากได้ก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะ copy วางไว้ให้นะครับผมผู้ชมฮะอันดับแรกเลยเดี๋ยวผมนะพี่ขออนุญาตย้อนความไปประมาณสักก่อนหน้านี้ประมาณสักช่วงประมาณสักสิบเดือนที่แล้วนะครับผมนะซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่โด่งดังแล้วก็มีผู้เล่นเนี่ยโอ้โหเยอะมากนะครับผมนะฮะคือใครที่แบบว่าเป็นผู้เล่นเก่าๆของ Roblox เนี่ยนะผมนะจะรู้กันดีว่าเกม Anime Fighter Simulator เนี่ยไม่ธรรมดานะครับผมนะเป็น map ที่ใครหลายๆคนนั้นเอ่อเล่นมาก่อนนะครับผมนะใครที่ไม่เคยเล่นเนี่ยบอกเลยว่าเชยมากๆนะครับผมนะฮะแล้วหลังจากนั้นผมนะฮะผ่านไปไม่นานนะครับผมนะฮะทางตัวเกมเขาก็มีปัญหานะครับผมนะฮะตรงที่ว่าผู้พัฒนาเขาได้ทำการแยกตัวออกไปหรือโดนไล่ออกหรือว่ามีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับผมนะอันนี้พี่ก็ขอไม่ลงรายละเอียดลึกตรงนั้นละกันนะครับผมนะฮะซึ่งตัวเกมเนี่ยนะผมนะฮะได้ทำการหยุดชะงักไปนะครับผมนะฮะก็คือตั้งสิบเดือนเลยนะครับผมนะฮะไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรใดๆเลยนะครับผมนะทั้งอีวงอีเวนต์เอ่ยอะไรเอ่ยก็คือเหมือนเกมที่ตายไปแล้วแบบนิ่งๆเลยนะครับผมนะไม่มีการพัฒนานะครับผมนะจนณปัจจุบันนะครับผมนะมีผู้ใหญ่ใจดีหรือมีคนนะครับผมนะฮะที่แบบว่าอยากจะพัฒนาเกมนี้มาต่อนะครับผมนะก็คือทำการซื้อเกมนี้ซะเลยนะครับผมนะแล้วก็มาพัฒนาเป็นในแบรนด์ของตัวเองนั่นก็คือนะครับผมนะทางด้านของ The Boss หรือว่า The Boss นั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งเป็นผู้พัฒนาชาวบราซิลหรือเปล่าอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับผมนะถ้าผิดพลาดยังไงข้อมูลตรงนี้ก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผมนะฮะหลังจากที่รู้ว่าตัวเกมจะกลับมาเปิดใบเดียนะผมนะรวมถึงตัวพี่เองนะครับผมนะก็ดีใจไม่น้อยเลยนะครับผมนะฮะแต่นะครับผมนะเมื่อก่อนก่อนที่เกมจะอัปเดตเนี่ยนะผมนะฮะก็คือเป็นเกมที่ตายไปแล้วเนี่ยมีผู้เล่นอยู่ประมาณ สองพัน สามพัน กว่าคนหรือ ห้าพัน เต็มที่นะครับผมนะแต่ณปัจจุบันเนี่ยมีผู้เล่นรวมกันสูงสุดนะครับผมนะฮะณตอนนี้อยู่ที่ เก้าหมื่น เกือบแสนคนเลยนะครับผมนะฮะเป็นตัวเลขที่น่าพอใจมากๆสำหรับเกมที่ตายไปแล้วแล้วกลับมาเปิดใหม่นะครับผมนะฮะก็เพราะว่าเกมนี้เนี่ยผมนะฮะผ่านยุคผ่านสมัยมาเยอะนะครับผมนะฮะเพราะว่าอยู่กับ Roblox เนี่ยเอาจริงมานานมากนะครับผมนะหลายปีแล้วด้วยนะครับแล้วก็อัปเดตนี้ผมนะฮะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามีอะไรมาใหม่บ้างเดี๋ยวพี่จะสรุปคร่าวๆให้ฟังละกันนะครับผมนะฮะหนึ่งเลยนะครับผมนะฮะมีทางด้านของอีเวนต์ summer มาใหม่นะครับผมนะฮะซึ่งมันอยู่ระหว่าง map เอ่อไม่ใช่ระหว่าง map ที่ระหว่างโลกทางด้านของ สิบหก แล้วก็ สิบเจ็ด นะครับมันจะเป็น summer event นะครับผมนะเดี๋ยวไปดูซิว่าเป็นยังไงนะครับอ่าหน้าตาเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะฮะอ่าซึ่งอีเวนต์นี้เนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่ามันจะมานานหรือเปล่านะครับผมนะฮะก็ยังไงก็รีบๆสุ่มรีบๆเอ่อทำกิจกรรมกันแล้วกันนะครับผมนะอะไรประมาณนี้ส่วนต่อมาเนี่ยรู้สึกว่าจะมีโลกใหม่มาสองโลกนะครับผมนะเดี๋ยวพาไปดูกันก่อนเลยนะครับผมนะโลกใหม่ก็จะเป็นทางด้านของ Flat Paradise นะครับซึ่ง Flat Paradise นะครับผมนะอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่ามันมาจากการ์ตูนเรื่องอะไรนะครับผมนะทางตัว map เองก็ สวยใช้ได้เลยนะครับผมนะฮะแต่รู้สึกว่ามันพี่ชอบอันเก่ามากกว่านะครับผมนะเป็นผู้พัฒนาคนเก่าอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะส่วนอีกแบบหนึ่งเป็นทางด้านของวานโนคุนิแลนด์นะครับผมนะฮะอ่าซึ่งวานโนคุนิเนี่ยผมนะก็ค่อนข้างที่จะดูดีเลยแต่ว่ารู้สึกมันดูโล่งๆไปนิดนึงนะครับผมนะแต่ไม่เป็นไรเข้าใจอยู่นะครับผมนะก็มีประมาณนี้ส่วนตัวดีไว้นะครับผมนะในอัปเดตนี้เป็นสิ่งที่หลายๆคนนั้นรอคอยนะครับผมนะถามว่ามีไหมมีครับผมนะเป็นตัวดีไว้มาใหม่ทั้งหมดอ่าสองตัวด้วยกันนะครับผมนะฮะซึ่งด่านที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวด่านพาราไดซ์นะครับผมนะด่านนี้อ่าเป็นตัวละครเชฟเมดอยู่นะครับผมนะยังเป็นตัวละครตัวเก่าอยู่นะครับผมแต่ว่าด่านทางด้านของวันโนแลนด์เนี่ยเป็นตัวดีไว้ตัวใหม่แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวพาไปดูซิว่าตัวใหม่นั้นมีหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะโอเคผมนะฮะก็มีทั้งหมดสองตัวด้วยกันนะครับผมนะไอตัวที่โหดที่สุดเนี่ยจะเป็นทางด้านของฝั่งซ้ายนะครับเหมือนจะเป็นบรูโน่เลยนะครับผมนะฮะผลประตูของเราหรือเปล่านี่พี่ไม่แน่ใจนะฮะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยละกันนะคุณผู้ชมฮะแล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยอันนี้คือไม่แน่ใจว่ามันมันชื่ออะไรนะครับผมนะฮะในเรื่องของการ์ตูนนะครับอันนี้พี่ไม่แน่ใจจริงๆนะครับซึ่งตัวละครทั้งสองตัวนี้เป็นดีไวทั้งคู่เลยแต่ว่าตัวที่โหดที่สุดเนี่ยจะเป็นทางด้านของบรูโน่นั่นเองนะครับผมนะฮะเวลตันทั้งหมดอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยยี่สิบนะครับอะไรประมาณนี้เนี่ยแล้วก็เหมือนจะมีการแก้บั๊กแก้อะไรต่างๆด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็เหมือนจะมีการแบบว่ามีอวตารมาใหม่ใช่ไหมฮะอ่าสามารถแปลงเป็นตัวอวตารที่เป็นแบบดีวงดีไว้ของเราได้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็ลองไปศึกษาเอาเองว่ามันเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมอ๋อใช่นะครับผมนะเรื่องของการเทรดนะครับผมนะณตอนนี้ยังปิดใช้งานอยู่นะครับผมนะยังใช้งานไม่ได้นะครับผมนะสำหรับใครที่ตกใจว่าเอ๊ะเทรดไม่ได้แล้วหรอเทรดได้นะครับผมนะแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของอนาคตไปเพราะว่าเหมือนจะมีการแก้ไขอะไรบางอย่างอยู่นะครับผมนะฮะโอเคนะครับผมนะในคืนนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะซึ่งตัวโค้ดเองเนี่ยเดี๋ยวขอบอกนิดนึงครับผมนะว่ามันจะได้อะไรนะครับซึ่งตัวโค้ดนะผมนะเมื่อเราใส่ไปแล้วเราจะได้ทางด้านของเหรียญตัวนี้นะครับผมนะมาทั้งหมดสามเหรียญด้วยกันแล้วก็อีกอันนึงเป็นทางด้านของ Lucky Boot นะครับผมนะก็มีประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมฮะโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้โหดีไว้โคตรเท่เลยครับน้องๆ
So you're still thinking.